อย่างที่เราทราบกันดีว่า โครงการรถไฟความเร็วสูง กรุงเทพมหานคร นครราชสีมา ระยะทาง สองร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตร วงเงินลงทุนกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบสาม ล้านบาท ถือว่าเป็นโครงการที่ใหญ่ที่เลื่อนและเตรียมเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า ที เอ็น เอส ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ TNS Thailand Now ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปใหม่ต่อไป และมุ่งสู่ หนึ่งแสน ซับสไครบ์ไปด้วยกัน ขอบพระคุณครับ และในช่วงนี้ที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจก็คือรถไฟความเร็วสูงระหว่างกรุงเทพมหานคร ไปถึงนครราชสีมา โครงการนี้ถือเป็นโครงการความร่วมมือระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทย และรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ในการพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูงเพื่อเชื่อมโยงภูมิภาค สำหรับรถไฟความเร็วสูงช่วงกรุงเทพมหานครไปจนถึงหนองคาย เป็นโครงการเชิงยุทธศาสตร์ในการเชื่อมโยงภูมิภาคอาเซียน เป็นเส้นทางที่จะเชื่อมโยงประเทศไทยกับประเทศต่างๆ ทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลก ซึ่งสอดคล้องกับกลยุทธ์ทางการพัฒนาของสาธารณรัฐประชาชนจีน โดยมีจุดเริ่มต้นของการลงนาม บันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางรถไฟของประเทศไทย ตามกรอบกลยุทธ์ทางการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการคมนาคมของประเทศไทย ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีเป้าหมายคือการพัฒนาเชื่อมโยง เชื่อมต่อกันระหว่างกรุงเทพมหานครของไทย กรุงเวียงจันทร์ของสปป.ลาว และนครคุนหมิง เมืองเอกของมณฑลยูนาน สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งจะเชื่อมต่อกับโครงข่ายรถไฟความเร็วสูงของจีนได้อย่างไร้รอยต่อ และในอนาคตสามารถพัฒนาโครงข่ายรถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพมหานคร ไปยังมาเลเซียและสิงคโปร์ได้ ต่อมาในการประชุมคณะกรรมการร่วมมือเพื่อร่วมมือกันทางด้านของรถไฟระหว่างไทยและจีน ครั้งที่ สิบ ที่กรุงปักกิ่ง ในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทั้งสองฝ่ายได้ร่วมลงนาม รับรองบันทึกการประชุมในการตกลง เริ่มก่อสร้างทางรถไฟ เส้นทางกรุงเทพมหานครไปจนถึงนครราชสีมาก่อน โดยคณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัติ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้รถไฟแห่งประเทศไทย ดำเนินโครงการพัฒนารถไฟความเร็วสูง เพื่อเชื่อมโยงภูมิภาค ช่วงกรุงเทพมหานคร และหนองคาย ระยะที่หนึ่ง ช่วงกรุงเทพมหานคร นครราชสีมา โดยเป็นการร่วมกันพัฒนาระหว่างประเทศ ในระดับรัฐบาลต่อรัฐบาล โดยในฝ่ายไทยได้รับการลงทุนโครงการทั้งหมด และดำเนินการก่อสร้างงานโยธาและใช้เทคโนโลยีการก่อสร้าง และระบบรถไฟของจีน ซึ่งได้ทำพิธีเริ่มการก่อสร้างโครงการ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา และณวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างโครงการ โดยใช้งบประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบสาม ล้านบาท คาดว่าโครงการจะเปิดให้บริการภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และมีการเลื่อนเปิดให้บริการไปในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ โครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน ระยะที่หนึ่ง ช่วงกรุงเทพมหานคร นครราชสีมา อยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้างงานโยธา โดยแบ่งการดำเนินงานเป็น สิบสี่ สัญญา อยู่ระหว่างการก่อสร้าง สิบ สัญญา และอยู่ระหว่างการเตรียมการก่อสร้าง สี่ สัญญา ส่วนงานระบบรางและการจัดหาขบวนรถมีอยู่หนึ่งสัญญา คืออยู่ระหว่างการออกแบบ สำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูง สายอีสาน ถือว่าเป็นหนึ่งในสี่เส้นทาง ระบบรถไฟความเร็วสูงในประเทศไทย มีจุดหมายเพื่อทดแทนระบบรถไฟชานเมือง และรถไฟสายต่างๆในประเทศไทย เชื่อมต่อภาคธุรกิจเข้ากับตัวเมืองอย่างรวดเร็ว เริ่มต้นศึกษาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในสมัยที่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี โดยมีการลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่างหน่วยงาน เอ็ม โอ ยู กับรัฐบาลจีน ศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการร่วมกัน มีกรอบวงเงินลงทุนที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาท รัฐบาลไทยจะลงทุนในสัดส่วนร้อยละ ห้าสิบเอ็ด และรัฐบาลจีนจะลงทุนในสัดส่วนร้อยละ สี่สิบเก้า แต่สัญญากลับไม่คืบหน้า เนื่องจากรัฐบาลประกาศยุบสภาเสียก่อน ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ได้มีการทบทวนการศึกษาของโครงการดังกล่าวอีกครั้ง ซึ่งรัฐบาลจีนได้ยื่นข้อเสนอว่าจะลงทุนเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แลกกับสัมปทานการบริหาร โครงการจากการรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นระยะเวลา ห้าสิบ ปี อย่างไรก็ตาม ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เกิดเหตุรัฐประหารขึ้น ทำให้โครงการศึกษาเส้นทางรถไฟความเร็วสูง และโครงการระบบรถไฟฟ้าสายต่างๆ ต้องหยุดชะงักลงอย่างต่อเนื่อง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รัฐบาลคสช.ได้ทำการบันทึกความเข้าใจระหว่างหน่วยงานกับรัฐบาลจีนอีกครั้ง และมีข้อสรุปเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ว่า รัฐบาลไทยและรัฐบาลจีนจะร่วมกันจัดตั้งกิจกรรมร่วมค้าเพื่อเป็นตัวกลางในการดำเนินโครงการ รัฐบาลจีนจึงเป็นตัวแทนในการจัดหาระบบที่เหมาะสม และดำเนินการเชิงพาณิชย์และซ่อมบำรุงภายในระยะเวลา สาม ปีแรกนับจากวันที่เปิดให้บริการนับจากการที่เปิดให้บริการก่อนดำเนินการถ่ายโอนองค์ความรู้และดำเนินการงานซ่อมบำรุงและงานต่างๆที่เกี่ยวข้องให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยก่อนที่การรถไฟแห่งประเทศไทยจะเข้าดำเนินการเต็มรูปแบบในปีที่เจ็ดของสัญญาซึ่งต่อมากระทรวงคมนาคมได้มีการลงนามให้สัญญาความร่วมมืออย่างเป็นทางการโดยมีกรอบเงื่อนไขดังนี้ หนึ่ง รัฐบาลไทยจะต้องเป็นผู้ดำเนินการลงทุนด้านงานโยธาทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียวภายใต้กรอบวงเงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านบาท สอง รัฐบาลไทยจะเป็นผู้พัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์ริมทางรถไฟเพื่อให้เกิดกระแสเงินหมุนเวียนภายในประเทศ สาม ผู้รับเหมาก่อสร้างจะต้องเป็นนิติบุคคลที่จดทะเบียนภายในประเทศไทย สี่ วัสดุก่อสร้างจะใช้วัสดุภายในประเทศเป็นหลัก ห้า แรงงานก่อสร้างจะต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยห้ามไม่ให้มีการนำเข้าแรงงานจากประเทศจีนยกเว้นสถาปนิกและวิศวกรที่อนุญาตให้เป็นสัญชาติจีนเป็นกรณีพิเศษ สำหรับทางแฟนเพจฉันคนโคราชนครราชสีมานะครับได้มีการเปิดเผยถึงมูลค่าของอัตราการเริ่มต้นการให้บริการนะครับอัตราค่าโดยสารคิดจากอัตราเริ่มต้นที่แปดสิบบาทบวกกิโลเมตรต่อไปกิโลเมตรละ หนึ่งจุดแปดสาม ได้แก่กรุงเทพอยุธยาค่าโดยสารหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทกรุงเทพสระบุรีค่าโดยสารสองร้อยเจ็ดสิบแปดบาทกรุงเทพปากช่องค่าโดยสารสามร้อยเก้าสิบสามบาทและกรุงเทพนครราชสีมาค่าโดยสารห้าร้อยสามสิบห้าบาทและบอกว่ารถไฟความเร็วสูงแห่งแรกของประเทศไทยนั้นอยู่ระหว่างการก่อสร้างและจะเปิดดำเนินการให้บริการในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งก่อนหน้านี้บอกว่าจะเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับแต่ณปัจจุบันมีการเปิดเผยออกมาว่าจะเปิดการให้บริการในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งหากใครนะครับเคยนั่งรถไฟไม่ว่าจะเป็นสายอุบลศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์หรือโคราชนะครับไปกรุงเทพมหานครก็จะเห็นโครงการนะครับกำลังดำเนินการอยู่ในระหว่างเส้นทางที่เราสามารถมองเห็นได้นะครับขนานไปกับรางรถไฟที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน เอาละครับและเพื่อนๆแล้วครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้ใต้คลิปนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมแอดมิน TNS THAILAND NOW ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ